โอเค สวัสดีค่ะทุกคนวันนี้เราก็จะมาพูดถึง 60 fact ที่เราได้พบเจอตอนมาประเทศสหรัฐอเมริกานะคะ ทำไมถึงเป็นเลข 60 เพราะว่าเรามาในโครงการ AFS รุ่นที่ 60 นะคะ มาเริ่มกันเลยข้อแรกนะคะก็คือประตูห้องน้ำทุกคนลองจินตนาการค่ะคือประตูห้องน้ำแล้วมันก็จะมีขอบใช่ไหมคะขอบมันกว้างกว่าไทยและรู้สึกว่ากว้างกว่าทุกที่เลยค่ะคนที่ friendly มากเหมือนกับเป็น extroverted society นะคะแล้วก็พอเดินผ่านกันก็จะ say hi แบบอาจจะไม่รู้จักกันเลย แต่ว่าก็จะแบบ say hi แบบ hi good morning หรือ good evening good night อะไรอย่างเงี้ยเป็นกฎว่าที่นี่ถ้าเกิดว่าจะจูงสุนัขนะคะ ต้องมีสายจูงจากอาหารที่นี่ได้ลองทานมาที่สหรัฐอเมริกานะคะ รู้สึกว่าเค็มกว่าที่ไทย 10%ค่ะ ตู้เย็นที่นี่สามารถกดน้ำกับน้ำแข็งได้นะคะ ก็คือเหมือนมีข้างนอกแล้วก็สามารถกดน้ำกับน้ำแข็งได้ คือมันล้ำมากเลยทุกคน คนที่นี่บางคนสูงมาก ผู้หญิงที่ไทยกับผู้หญิงที่นี่ก็ที่เรียกว่าสูงคือมันเขาสูงมากเลยค่ะ อากาศร้อนที่นี่บางทีคืออากาศเย็นของบ้านเราค่ะ คนที่นี่ไม่ค่อยใช้เงินสดกันนะคะ เวลาไปร้านอะไรเนี่ยเขาก็จะแบบใช้ credit card วัยรุ่นที่อเมริกา เวลาเลิกเรียนหรืออะไรอย่างนี้ ก็จะขับรถไปส่งกันเป็นปกติเลยค่ะ เรื่องโรงเรียนเหมือนกันก็คือเราสามารถเลือกคลาสเรียนที่นี่ได้นะคะ คลาสเรียนต่างๆเนี่ยก็จะมีความหลากหลายมากๆเลย สิ่งที่น่าสนใจก็คือที่นี่เราสามารถเลือกคาบ study hall หรือว่าเป็นคาบว่าง เราสามารถเลือกคาบว่างเข้ามาอยู่ในตารางเรียนแล้ว คาบนี้เราก็สามารถนั่งทำการบ้านนั่งอ่านหนังสือหรือว่านั่งทำงานอะไรใด ๆ ก็ได้เลยค่ะ คนที่นี่มักเลี้ยงหมาเหมือนสมาชิกคนหนึ่งในบ้านนะคะ ถ้าเกิดว่าไปซูเปอร์มาร์เก็ตหรือว่าแบบ grocery store ไม่ว่าจะเห็นอะไรขนมอาหารอะไรใด ๆ จะใหญ่กว่าประเทศไทยค่ะ แต่ว่าอาหารที่นี่นะคะ ทุกอย่างไม่ว่าจะเป็นที่ฟาสต์ฟู้ดหรือว่าอะไรต้องระบุปริมาณแคลอรี่ที่ให้ผู้บริโภคค่ะเด็กที่นี่ส่วนใหญ่มักจะเลือกภาษาสเปนเป็นภาษาที่ 2 ในการเรียนที่โรงเรียนค่ะ ห้องสมุดที่นี่เวลาให้ไปยืมก็จะเป็นหนังสือปกหนา นักเรียนที่นี่นะคะ เวลาเราเรียนจบมัธยมเนี่ย เราก็จะไม่ไปต่อมหาลัยของเราเลยที่คณะที่เราอยากเรียน แต่ว่าเขาจะไปเรียน undergraduate หรือว่า college นะคะ พอจบ college นะคะ ถึงจะเรียกว่าไปต่อ university ค่ะ ข้อต่อไปนะคะ มาที่นี่ยังไม่เห็นแมลงสาบสักตัวเลยค่ะ มานอกบ้านนะคะ ก็สามารถเจอสัตว์ได้หลายชนิดมากเลยค่ะ เช่นกวางในช่วงเช้าๆนะคะ หรือว่าช่วงเย็นๆ แล้วก็กระรอก กระรอกนี่เห็นได้ทั่วไปเลย แล้วก็บางที่นะคะ หายากมาก แต่ว่ามีตัวไคโอตี้โรงเรียนที่นี่จะจัดที่จอดรถให้นักเรียนนะคะ แต่ว่าต้องเสียค่าจอดค่ะ แต่ละโรงเรียนจะมีsignature ของตัวเอง หรือว่าเป็นสัญลักษณ์ของตัวเอง อย่างเช่นของที่นี่เป็น Highlander บางที่ก็จะเป็นหมี เป็นผึ้ง เป็นสัตว์อะไรต่างๆ นานาค่ะ ขึ้นอยู่กับโรงเรียนเลย แต่ละโรงเรียนจะมีสีประจำโรงเรียนนะคะ นี่ของนี่ก็อย่างเช่นเป็นสีแดงค่ะ เบอร์ที่นี่ไม่ได้ขึ้นต้นด้วยเลข0เหมือนประเทศไทยค่ะ หน่วยการวัดของที่นี่เขาใช้ ถ้าเป็นส่วนสูงหรือความยาวจะใช้เป็น feet and inches ค่ะ ถ้าเป็นน้ำหนักจะใช้หน่วย pounds แต่ไม่ใช้หน่วย kilograms เหมือนประเทศไทยค่ะ ถ้าอุณหภูมิที่นี่ใช้ Fahrenheit ไม่ใช่ Celsius ค่ะ การสั่งของที่นี่นะคะ มักจะเร็วแล้วก็ไม่มีค่าส่ง เช่น ถ้าเกิดว่าสั่งในเว็บ Amazon เนี่ย1วันก็น่าจะถึงแล้วค่ะ ถ้าเกิดว่าไปซื้อเสื้อผ้านะคะ ไซส์ที่ america จะใหญ่กว่าไซส์ไทย 1 หรือ 2 ไซส์ค่ะ อย่างเช่น ถ้าเกิดว่าเราใส่ไซส์ M ที่ไทยเหมือนนี่นะคะ ถ้าเกิดมา america อาจจะได้เป็นไซส์ S หรือ XS ก็ได้ค่ะนะคะมีขนมชนิดหนึ่งชื่อว่า black licorice ซึ่งมีคน 2 ประเภทค่ะ ก็คือคนที่ชอบ black licorice มาก ๆ กับคนที่ไม่ชอบเลย ที่นี่มีนิกายของศาสนาคริสต์ที่บางคนอาจจะไม่ได้ยินชื่อมาก่อน เช่น นิกายมอร์แมน และก็นิกายอามิช ซึ่งจะเคร่งครัดมาก ๆ เลยนะคะ คนที่นี่ชอบแสงแดดมากเลยนะคะ ถ้าเกิดว่าเราแบบเป็นคนกลัวแดดอะไรอย่างนี้ และถ้าเกิดว่าเรากางร่มอยู่ในที่สาธารณะ เขาบอกว่าจะดูแปลกๆค่ะ <laughs> เดี๋ยวจะให้ทายว่าคำนี้อ่านว่าอะไรนะคะ โอเค เดี๋ยวรอค่ะ หมดเวลาแล้วนะคะ อ่านว่า Plymouth ค่ะ <laughs> ทายกันถูกหรือเปล่า <laughs> วัยรุ่นที่นี่ล้วนใช้ Snapchat นะคะ เวลาการ text หรือว่าการส่งข้อความต่อกัน แล้วเขาจะไม่ใช้แอป third party app เหมือน Line เขาจะใช้แอปที่มันอยู่ในโทรศัพท์เลยอย่างเช่น Messenger ค่ะ เขาจะใช้แค่ Messenger เลย อย่างเช่นเวลาจะ text กันอะไรเงี้ย ก็จะใช้แอป Messenger นะคะ ที่นี่นะคะ มันมีบางที่ที่จะจัดRenaissance Fair ซึ่งมันเป็นเทศกาลที่จะจำลองการเป็นใช้การเป็นอยู่หรือวัฒนธรรมในช่วงของ Renaissance ค่ะ ที่นี่เวลาขับรถแล้วพวงมาลัยจะอยู่ข้างซ้ายนะคะ นักเรียนแลกเปลี่ยนที่มาจากไทยเนี่ย บางคนก็อาจจะขึ้นรถผิดฝั่งบ้าง นักเรียนที่นี่นะคะ จากที่นี่สังเกตมาสนิทกับคุณครูมากๆเลยนะคะ คือถ้าเกิดว่าเดินผ่านห้องหรืออะไรก็แบบ say hi แบบมัน casual มาก ๆ เลยค่ะ แล้วก็ที่นี่นะคะ ไม่ว่าใครจะแก่กว่าแค่ไหน ไม่ว่าใครจะอยู่ชั้นที่สูงกว่า หรือว่าอะไรอย่างนี้ หรือว่าเป็นผู้ใหญ่ บางทีเราก็สามารถเรียกเขาได้แค่ชื่อจริงเลยนะคะ หรือว่าชื่อเล่นของเขาก็ได้ ยกเว้นว่าถ้าเกิดว่าเราอยู่ที่โรงเรียน เราควรจะเรียกชื่ออาจารย์หรือว่าคุณครูว่า Mr. Miss หรือ Mrs. แล้วก็ต่อด้วยนามสกุลของเขาค่ะ america เป็นประเทศที่ใหญ่นะคะ และความต่างของเวลาในช่วง East Coast กับ West Coast อาจจะห่างกันได้ถึง 2 ชั่วโมงเลยค่ะ ต่อไปนะคะก็จะเป็น other fun facts อาจจะไม่เกี่ยวกับ america โดยตรง แต่ว่าเป็นประสบการณ์ที่นี่ได้สังเกตมาค่ะ ที่อาจจะเป็นค่ายหรือว่าอะไรพวกนี้ค่ะ คนสวิตเซอร์แลนด์เป็นคนที่friendly มาก ๆ เลยค่ะ แล้วก็คนสวิสคนหนึ่งไม่ว่าจะเป็นวัยรุ่นหรืออะไรอย่างนี้ เขาสามารถพูดได้หลายภาษามาก ๆ เลยค่ะ นี่ลองสังเกตจากเพื่อนในค่ายนะคะ มีเพื่อนบางประเทศเนี่ย เวลาเขายกมือ เขาจะไม่ยกมืออย่างนี้เหมือนประเทศไทยแบบ แต่ว่าเขาจะยกมือโดยเหมือนใช้นิ้วชี้ขึ้นเหมือนเป็นสัญลักษณ์ว่ายกมือ นี่สังเกตนะคะในค่ายไม่ว่านักเรียนแลกเปลี่ยนจากที่ไหน ถ้าเกิดเป็นนักเรียนแลกเปลี่ยนที่มารวมกันที่จะมาอยู่ประเทศ america เนี่ย เป็นคน friendly มากๆเลยนะคะ Thrift Store ที่นี่คือสวรรค์ของคนที่ชอบเสื้อผ้าที่ถูกและดีค่ะ ที่นี่จะมีคลาสเรียนให้เลือกนะคะ ก็จะเป็น เรียกว่าวิชา AP หรือ Advanced Placement ซึ่งวิชานี้จะยากกว่าวิชาปกติค่ะ อาหารที่เรียกว่าแฮมเบอร์เกอร์ บางคนอาจจะคิดว่าเป็นแฮมเบอร์เกอร์แบบมีขนมปัง แล้วก็มีไส้อะไรข้างในมีเนื้อ แต่ว่าที่นี่นะคะแฮมเบอร์เกอร์เขาเอาไว้เรียกไอ้แค่เนื้ออย่างเดียวก็ได้ค่ะ Fun fact ก็คือถ้าเกิดว่าใครเป็นคนที่รักหมาหรือว่ารักสัตว์มากๆ มา america น่าจะมีความสุขแบบ happy มากๆ แน่ๆเลยค่ะ เวลาไปเดินเที่ยวอะไรเงี้ยเจอแบบหมาที่สวยแล้วก็น่ารักมากแล้วก็friendly มากคือแบบเราสามารถขอเขาแบบเฮ้ย can I play with him แล้วแบบมันน่ารักมากเลยทุกคน เวลาเราแบบพูดจ้ำจี้มะเขือเปราะแปะอะไรของเราอะของที่คนที่เนี่ยเขาจะใช้คำว่า eeny meeny miny mo แต่ว่าเวลาเราท่องของเราอะค่ะ mom คืออึ้งมากเลย <laughs> สุดท้ายนะคะ เวลาที่เราออเดอร์ Starbucks นะคะ จะค่อนข้างแบบซับซ้อนกว่าบ้านเราค่ะ อย่างเช่น บ้านเราเวลาแบบอยากสั่งหวานน้อย เราก็จะบอกว่าเอ้ยขอหวานน้อยนะคะ แต่ว่าที่นี่เขาจะต้องแบบบอกเขาว่าเราอยากได้ไซรัปอันนี้แค่แบบปั๊มเดียวหรือว่า 2 ปั๊ม โอเค จบแล้วนะคะกับ 60 Facts ตอนจากที่นี่ได้มาพบเจอที่ america ค่ะ เดี๋ยวน่าจะมีวิดีโออะไรเชิงคล้ายๆทื่อๆนี้มาได้แน่นอนนะคะ เพราะว่านี่เพิ่งมาอยู่ได้แค่1อาทิตย์เองเลยได้แบบ fun fact อะไรพวกนี้มามากมาย ขอบคุณที่รับชมนะคะ เดี๋ยวจะเอาวิดีโอมาให้รับชมแน่ๆค่ะ
Noah.
Come here. Come on, Noah. Noah. Come on. No, no, no.